เวลาพูดถึงโอลิมปิกเนี่ย ภาพในหัวของเราก็คงจะเป็นเรื่องของความมุ่งมั่น หยาดเหงื่อ เกียรติยศอะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่านะ ลบภาพพวกนั้นทิ้งไว้ก่อนเลย เพราะวันนี้เราจะพาย้อนไปดูโอลิมปิกปี 1904 ที่เซนต์หลุยส์กับการแข่งวิ่งมาราธอนที่ต้องบอกว่ามันคือที่สุดของความบ้าบอวุ่นวายและอันตรายจนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่า นี่คือโอลิมปิกจริง ๆ และขอย้ำตัวโตๆเลยนะครับว่า ทุกเรื่องราวสุดพิลึกพิลั่นที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ มันคือเรื่องจริงทั้งหมด ไม่ได้แต่งเติมอะไรเข้าไปเลยแม้แต่นิดเดียว โอเคครับ มาเริ่มกันที่ต้นตอของความพินาศทั้งหมดกันเลย ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ตัวผู้จัดงานเองนี่แหละ ที่ set up เงื่อนไขการแข่งขันที่มันเหมือนอยากจะเห็นหายนะมากกว่าอยากเห็นการแข่งขันกีฬานะครับ สไลด์นี้สรุปปัญหาได้ชัดเจนมากเลย อย่างแรกนะ เขาจัดแข่งกันตอนบ่าย 3 โมงในอุณหภูมิ 32 องศาเซลเซียส ร้อนตับแลบเลยครับ 2 คือเส้นทางวิ่งเป็นถนนลูกรังยาว 40 กิโลเมตร ทำให้นักวิ่งต้องวิ่งไปสูดฝุ่นจากรถที่วิ่งตามไปตลอดทาง และที่บ้าบอที่สุดเลยก็คือ มีจุดให้น้ำแค่จุดเดียวตลอดการแข่งขัน จุดเดียวจริง ๆ ครับ แล้วทำไมถึงมีน้ำแค่จุดเดียวล่ะ คำตอบนี้แบบ โอ้โห เพราะผู้จัดอยากจะทดลองครับ ทดลองว่าภาวะขาดน้ำมันส่งผลต่อร่างกายมนุษย์ยังไง ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด เขาเปลี่ยนนักกีฬาโอลิมปิกให้กลายเป็นหนูทดลองกันสดๆ ในการแข่งขันจริงเลย เอาละครับ ท่ามกลางความเละเทะทั้งหมดเนี่ย ในที่สุดก็มีนักวิ่งคนแรกเข้าเส้นชัยมาจนได้ เขาคือเฟร็ด ลอซี่ ชาวอเมริกัน ผู้ชมก็เฮลั่นเลย บรรยากาศการเฉลิมฉลองเริ่มต้นขึ้นทันที ภาพตอนนั้นคือเฟร็ด ลอสกำลังจะได้รับเหรียญทองแล้วนะ จากอลิส โรสเวลล์ซึ่งเป็นถึงลูกสาวของประธานาธิบดีสหรัฐเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์แห่งเกียรติยศสูงสุด แต่ทว่าเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น แค่เสี้ยววินาทีก่อนที่เหรียญจะคล้องคอของเขา ก็มีคนดูคนหนึ่งตะโกนโคร่งขึ้นมากลางงานเลยครับว่า หมอนี่มันขี้โกง จากบรรยากาศแห่งความสุขนี่กลายเป็นเครื่องหมายคำถามเต็มไปหมดเลยครับ แล้วแผนการของเขาคืออะไรน่ะล่ะครับ ง่ายแบบเหลือเชื่อเลย เขาแค่วิ่งไปได้ 14 กิโล แล้วก็รู้สึกเหนื่อย เลยตัดสินใจโบกรถของผู้จัดการส่วนตัวนั่งชิวๆไปอีก 17 กิโลเมตร พอดีว่ารถเสีย เขาก็เลยลงมาวิ่งต่อ ทำหน้าตาเฉยเข้าเส้นชัยไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สุดท้ายก็โดนจับได้ แล้วก็ถูกแบนไปตามระเบียบ เอาล่ะ พอไอ้คนขี้โกงโดนจับไปแล้ว เรามาดูผู้ชนะตัวจริงกันบ้างดีกว่า เขาคือโทมัส ฮิกส์ ซึ่งเรื่องของเขานี่บอกเลยว่ามันพิลึกยิ่งกว่าคนที่นั่งรถโกงซะอีก คือตลอดการแข่งขันเนี่ย พอฮิกส์ร้องขอน้ำ เพราะร่างกายมันจะไม่ไหวแล้วจริง ๆ ทีมงานของเขาแทนที่จะให้น้ำกลับยื่นค็อกเทลสุดพิเศษสุดอันตรายให้เขาดื่มแทนครับ แล้วส่วนผสมหลักในค็อกเทลที่ว่านั้นก็คือสตริกนินครับผม ครับผม ฟังไม่ผิดหรอกครับ มันคือยาเบื่อหนูนั่นแหละ แต่ในยุคนั้นเนี่ยเขามีความเชื่อกันแบบแปลกๆว่า ถ้าใช้ในปริมาณน้อยมากๆ มันจะกลายเป็นยากระตุ้นชั้นดีได้ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดเลยครับ บรันดีผสมกับไข่ขาวดิบ แล้วก็ยาเบื่อหนู ซึ่งทีมงานป้อนให้เขาไปถึง2ครั้งนะครับ ระหว่างการแข่งขัน เพื่อให้เขามีแรงวิ่งต่อไป สภาพของฮิกส์ตอนเข้าเส้นชัยนี่คือ แทบจะไม่ใช่คนแล้วครับ สติไม่มีแล้ว มีอาการประสาทหลอน ตาลอย จนทีมงานต้องช่วยกันหิ้วปีกให้ข้ามเส้นชัยมา ก่อนที่เขาจะหมดสติล้มพับไปเลย แพทย์ต้องรีบวิ่งวุ่นเข้ามาปฐมพยาบาลกันยกใหญ่ แต่สุดท้ายเขาก็รอดมาได้นะครับ แถมคว้าเหรียญทองไปครองอีกต่างหาก แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะสนามแข่งนี้ไม่ได้มีแค่คนโกงกับคนที่เกือบตายนะ แต่ยังเป็นที่รวมพลคนแปลกๆ อีกเพียบเลยล่ะครับ มาทำความรู้จักกับอันดารินคาวาฮาว บุรุษไปรษณีย์ชาวคิวบา เขานี่เดินทางมาแข่งแบบไม่มีเงินติดตัวเลยนะครับ ต้องใส่เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดามาที่จุดสตาร์ท จนมีคนใจดีต้องเอากรรไกรมาช่วยตัดขากางเกงให้กลายเป็นกางเกงขาสั้นก่อนแข่งนี้แหละครับ ระหว่างแข่งเนี่ยเขาหิวมาก ก็เลยแวะไปขโมยแอปเปิลในสวนข้างทางมากิน แต่โชคร้ายครับแอปเปิลมันดันเน่าทำให้เขาปวดท้องอย่างรุนแรง จนต้องแวะงีบหลับข้างทางไปหนึ่งตื่น แต่ที่น่าทึ่งก็คือ พอตื่นขึ้นมา เขายังวิ่งต่อไปจนเข้าเส้นชัยได้ในอันดับที่ 4 เฉยเลย ยังไม่หมดนะครับ ยังมีนักวิ่งฝีเท้าดีจากแอฟริกาใต้อีก2คน ที่กำลังวิ่งมาดีๆเลย แต่โชคร้ายสุดๆ เพราะเขาโดนฝูงสุนัขป่าวิ่งไล่ครับ ไล่จนต้องหนีเตลิดออกจากเส้นทางการแข่งขันไปไกลลิบเลย เอาละครับ เรามาสรุปภาพรวมความวุ่นวายทั้งหมดของการแข่งขันในครั้งนี้กันดีกว่า จากนักวิ่งทั้งหมด 32 คน มีแค่ 14 คนเท่านั้นครับ ที่สามารถไปถึงเส้นชัยได้ นั่นแปลว่าเกินครึ่งหนึ่งของผู้เข้าแข่งขันไปไม่ถึงฝันนะครับ มาทบทวนความเพี้ยนกันแบบเร็วๆนะครับ ที่ 1 ตัวปลอม นั่งรถมา ที่ 1 ตัวจริง โดนยาเบื่อหนู อันดับ 4 แวะกินแอปเปิลเน่าแล้วไปงีบหลับ ส่วนนักวิ่งเก่งๆคนอื่น ก็โดนหมาป่าไล่ นี่มันการแข่งขันโอลิมปิกหรือคณะละครสัตว์กันแน่เนี่ย นี่มันเลยไม่ใช่การแข่งขันกีฬาเพื่อเกียรติยศอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการทดสอบการเอาชีวิตรอดที่ทั้งบ้าคลั่งและอันตรายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดูเล่นๆนะครับ ถ้าเกิดต้องไปวิ่งในวันนั้น ท่ามกลางสภาพแวดล้อมสุดโหดแบบนั้นเนี่ย คิดว่าจะมีวิธีไหนบ้าง ที่จะเอาตัวรอดไปจนถึงเส้นชัยได้